ในมือของผมตอนนี้นะครับคือโน้ตบุ๊กที่เขาเคลมว่าเบาที่สุดในโลกในไซส์หน้าจอ 13.3 นิ้วครับมันคือเจ้าตัว MSI Prestige 13 นะครับน้ำหนักของเขาเนี่ยเพียงแค่ 990 กรัมไม่ถึง 1 กิโลครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับโน้ตบุ๊กสายทำงานบางเบาสำหรับใครที่แบบว่าต้องการคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสักหนึ่งเครื่องแต่แบบเราอยากได้โน้ตบุ๊กเบาๆสักเครื่องหนึ่งผมเชื่อได้ว่าเครื่องนี้น่าจะเป็นคำตอบของคุณนะครับ นี่คือเจ้าตัว MSI Prestige 13 AI นะครับที่เป็นรุ่น Evo A2V MG นะครับอย่างแรกเลยราคาไม่สูงเวอร์จนเกินไป อย่างที่ 2 เลยสเปคที่ให้มาค่อนข้างแรงนะครับอย่างที่ 3 เลยก็คือในส่วนของตัววัสดุอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาให้มาเรียกว่าพรีเมียมมากๆนะครับอยากจะบอกว่าวัสดุ material ของเขาเนี่ยใช้เป็นตัวอลูมิเนียมนะครับผมทำให้มันเบามากนะครับ990 กรัมนี่ไม่เกินจริงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้นะครับด้านหลังดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆเน้นในเรื่องของตัวที่เรียกว่าดูเรียบหรูดูดีมีโลโก้คำว่า MSI แต่ถ้าปิดตรงนี้ไปก็แรงแน่ๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้นะครับบานพับของเขาเนี่ยกางได้แบบ 180 องศา ซึ่งจอตัวนี้นะครับ มันมีความเจ๋งอยู่หนึ่งอย่างก็คือ เวลาที่คุณกาง 180 องศา คุณจะกางไปทำไมนึกออกไหมคุณก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่เวลาที่คุณ present งานกับลูกค้าฝั่งตรงข้ามนะคุณสามารถผลักจอไปงี้ปุ๊บ แล้วกดปุ่ม F12 1 ปุ่มนะครับ มันจะเป็นการ flip หน้าจอหลายคนอาจจะมองไม่เห็น อันนี้คือโหมดในการใช้งานปกติใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมติผมอยากจะ flip จอผมกด F12 1 ทีปุ๊บนี่ก็คือมันจะสะดวกสบายมากเวลาที่ผมยื่นให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าก็จะไม่กลับหัวนะครับ พอลูกค้าอ่านเสร็จปุ๊บผมกดกลับมาทางฝั่งผมนะครับ หรือว่าผมอยากจะ present ลูกค้า ผมก็แค่กด 1 ครั้งนะครับ อันนี้คือความสะดวกมากๆ และแบบมันใช้งานได้จริงนะครับ ไม่เหมือนกับโน้ตบุ๊กที่แบบ flip กางออกมา 360 องศา มันดูแบบเป็นแท็บเล็ตหมด ใช้งานยุ่งยาก แต่อันเนี้ยผมเชื่อได้ว่าหลายคนต้องการใช้งานกันจริงเยอะมาก เพราะแบบบางครั้งนะครับแบบเอ้ย อันนี้เสร็จแล้วครับ ดูตรงนี้ครับ แล้วอันเนี้ยครับมันอยู่ตรงนี้ เราจะต้องเอื้อมคอไงนึกออกว่าเราไม่ต้องเอื้อมแล้ว เราคือพลิกแล้วก็กด F12 ให้ลูกค้าดูแค่เนี้ยมันคือสะดวกสบายมากนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องอย่างอื่นของตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้กันบ้างนะครับ ด้านข้างของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยแน่นอนพอมันเบามันก็ต้องบางนะครับ พอมันบางพอร์ตการเชื่อมต่อก็ต้องโดนตัดออกไป แต่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับพอร์ตพื้นฐานมีมาให้ครบนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวช่อง micro SD card นะครับมีมาให้ในส่วนของตัวช่องสำหรับล็อกโน้ตบุ๊กไว้อยู่ที่การโดนขโมยยังคงมีมาให้อยู่ แล้วก็ในส่วนของตัว USB Type A 1 ช่องมีมาให้นะครับ ในส่วนด้านซ้ายมือครับ ไม่น่าเชื่อครับ พอร์ต HDMI แบบ Full Size มีอยู่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวพอร์ต Thunderbolt นะครับจำนวน 2 ช่องด้วยกัน แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแจ็ค 3.5 มิลนะครับที่เอาไว้เสียบหูฟังไมโครโฟน ก็เรียกได้ว่าพอร์ตพื้นฐานต่างๆของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครบหมดอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวสเปคด้านหน้าตรงนี้กันก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหน้าจอของเขานะครับมาในรูปแบบของ OLED นะครับแล้วมีความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 2.8K ด้วยกันนะครับแล้วอัตรา refresh rate เนี่ยจะยังคงใช้งานแบบธรรมดาก็คือ 60 Hz นะครับแต่เขาได้ในส่วนของตัวอัตราส่วนนะครับอยู่ที่ 16:10 ด้วยกัน แล้วเป็นหน้าจอที่ให้สีตรงมากนะครับ DCI-P3 ในระดับ 100% นะครับถามว่าหลายคนก็จะมีความกังวล เฮ้ยพี่พอมันเป็นจอ OLED เงี้ยมันจะมีอาการ burn ไหมมันเปิดทิ้งไว้นานๆมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะครับมันมีความพิเศษ 1 อย่างครับคือถ้าเราลองมองดูในตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้เนี่ยมันมีเหมือนกับกล้อง และก็มีเหมือนกับเซ็นเซอร์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับโดยตัวด้านบนตรงนี้นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์ครับตรวจจับว่าเราอยู่ไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ที่หน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับปล่อยวางทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งเนี่ยหน้าจอจะเกิดการล็อกทันทีนะครับคือ 1 เลยประหยัดพลังงาน 2 เลยลดอาการการ burn ของหน้าจอ OLED 3 เลยปลอดภัยต่อข้อมูลเพราะว่าโน้ตบุ๊กมันจะเข้าสู่สถานะล็อกคุณจะต้องกดใส่ password ใหม่ถึงจะสามารถใช้งานโน้ตบุ๊กได้ดังนั้น คุณเผลอลุกแบบแป๊บๆนาที 2 นาที มีคนแอบเข้ามาดูข้อมูลคุณ อันนี้ก็จะดูไม่ได้แล้ว เขาจะโดนล็อกอัตโนมัตินะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งมากนะครับ แล้วก็พอผมพูดถึงด้านบนตรงนี้เนาะเขาจะมีในส่วนของตัวกล้องนะครับเป็นแบบกล้องคู่ ตัวนี้จะเป็นกล้องอินฟราเรดเอาไว้สแกนใบหน้านะครับ แล้วก็ยังมีพร้อมในส่วนของตัวฟังก์ชัน Fingerprint นะครับเขาจะอยู่ในส่วนของตัวปุ่ม power นะครับ ก็คือปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้มันจะดูว้าวๆดูแปลกๆกว่าเพื่อนนะครับทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เพิ่มความปลอดภัยมาก คือคุณจะใช้ฟังก์ชัน Windows Hello นะครับในการสแกนใบหน้าก็ได้ ใช้ในการสแกนนิ้วในการทำธุรกรรมเกี่ยวกับการจ่ายเงิน อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ถ้าเราดูตรงนี้มันจะมีในส่วนของตัว private shutter ด้วยนะครับ ตรงกลางก็จะมีส่วนของตัวกล้องเว็บแคมนะครับที่มีความละเอียดระดับ Full HD นะครับ เป็นกล้อง IR Camera นะครับ 3D NR Plus ซึ่งถ้าเราลองดูรวมๆมีอะไรบ้างนะครับ 1 เลยมีกล้องเว็บแคม 2 เลยมีกล้องที่เป็น Dual IR นะครับผมที่เอาไว้สแกนใบหน้า แล้วก็ 3 เลยจะมีในส่วนของตัวเซนเซอร์ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเซนเซอร์อีกคือแบบเขาเยอะมากเขาใส่มาให้แบบไม่รู้จะใส่เยอะไปไหนนะครับอ่ะทีนี้หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยแล้วกล้องให้มาเป็นแบบ Full HD อ่ะชัดหรือเปล่าลองดูกันครับ
โอเค เรามาลองทดสอบในส่วนของตัวกล้องกันนะครับ แอบเซอร์ไพรส์นิดนึง ตอนแรกที่ผมบอกว่ามันคือกล้อง Full HD เนี่ย ไม่ใช่นะครับ มันเป็นกล้องที่มีความละเอียด 2K เลยก็คือสามารถถ่ายได้แบบ 1440 ซึ่งภาพตอนนี้ที่เพื่อนๆดูอยู่มันก็คือกล้องเว็บแคมตัวนี้นี่แหละครับ เราก็ยืนอยู่ตำแหน่งที่เราถ่ายงานกันเลยนะครับ แล้วเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ย มันเป็นเสียงจากไมโครโฟนของตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ คุณคิดว่าเสียงมันโอเคไหม ภาพลื่นขนาดไหน ลองคอมเมนต์บอกกันได้แต่เอาตรงๆนะ แอบตกใจมากเลยอะ 2K เลยนะ
ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาใส่ทั้งเซ็นเซอร์ใส่ทั้งกล้องใส่ทั้งแบบตัวตรวจจับอะไรแบบเยอะมากนะครับก็เครื่องนี้ปลอดภัยแน่นอนครับทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของตัวด้านล่างกันบ้างดีกว่านะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับก็จะมีคีย์บอร์ดนะครับที่ไม่มีในส่วนของตัว numpad มาให้เนื่องจากว่าพอมันเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ 13 นิ้วอ่ะมันก็จะโดนย่อใช่ไหมครับไม่มีพื้นที่ในการติดตั้งปุ่ม numpad นะครับแต่เขาก็ยังคงให้ในส่วนของตัวแสงไฟนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวไฟ backlight ที่อยู่ทางด้านล่างทำให้เราสามารถใช้งานในตอนกลางคืนได้แบบสบายๆเลยแล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยอันนี้ผมแอบชอบนะเขาใส่ปุ่ม Copilot มาแต่ว่าเป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้ทำให้มันรู้สึกไม่กินพื้นที่แล้วก็พวกปุ่ม page up page down อ่ะปกติถ้าเป็นคีย์บอร์ดทรงประมาณนี้เนี่ยจะโดนตัดออกไปแต่ตัวนี้ใส่มาให้ครบนะครับในส่วนของตัว touchpad ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นไซส์ขนาดปกติเลยไม่โดนย่อนะครับต่อให้โน้ตบุ๊กมันเป็นไซส์เล็กก็ตามทีแต่ว่าเขาตั้งใจเนื่องจากว่าเวลาที่คุณใช้โน้ตบุ๊กอ่ะไอ้ touchpad ตัวนี้มันจะใช้ค่อนข้างเยอะก็เลยยังคงใส่แบบรูปแบบปกติมาให้นะครับด้านบนตัวนี้มีเขียนไว้ว่าจอ OLED 2.8K ด้านล่างตรงนี้ครับมีสติกเกอร์บ่งบอกสเปคแน่นอนเครื่องนี้นะครับเขาใช้ CPU รุ่นใหม่ล่าสุดครับที่เป็นตัว Intel Core Ultra 7 นะครับในรหัส 258V เป็น CPU แบบ 8 Core 8 Thread นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยเขาจะใช้ตัว Intel Arc Graphics นะครับในรหัส 140V อันนี้ผมบอกได้เลยว่าพอเป็นรหัส 140V อ่ะเล่นเกมยังไหวนะครับพวกเกมแนว e-sport เกมที่ไม่ได้กินสเปคเยอะแยะมากมายเครื่องนี้เล่นไหวเดี๋ยวเรามาลองแกะฝาหลังออกกันดูนะครับพอเปิดฝาหลังออกมาปั๊บเนี่ยเราจะเห็นไส้ด้านในเลยนะครับคือมันจะมีในส่วนของตัว M.2 นะครับอยู่ 1 ตัวด้วยกันซึ่งตรงนี้เราสามารถถอดเปลี่ยนได้อยู่1สล็อตด้วยกันนะครับเขาจะมีความจุอยู่ที่1 เทราไบต์ซึ่งถ้าสมมติเราลองมองขึ้นมาด้านบนอีกนิดนึงนะครับเราจะเห็นชุดระบายความร้อนเนี่ยมีพัดลมอยู่ 1 ตัวแล้วก็ heat pipe เพียงแค่ 1 เส้นเท่านั้นนะครับอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้ตัว Intel Core Ultra 7 เลยที่รุ่นใหม่เนี่ยไม่ร้อนแล้วประหยัดไฟมากๆแถมยังเย็นด้วยนะครับเขาก็เลยใส่ heat pipe แค่ 1 เส้นพัดลม 1 ตัวทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันไม่หนักจนเกินไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นโดดแบบเตะตามากเลยก็คือแบตเตอรี่ครับ75 วัตต์อาวคือแบบประกาศให้โลกรู้ว่าแบบแบตเตอรี่เราความจุ 75 วัตต์อาวก็อันนี้ผมบอกเลยนะครับเรามีการตั้งกล้อง Time Lapse ลอง test เอาไว้ตั้งค่าแสงหน้าจอ 50 เปิดเสียงระดับ 50 ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ Wi-Fi 7 นะครับแล้วก็เครื่องนี้รองรับ Bluetooth 5.4 แต่ว่าตอนที่เรา test เนี่ยเราก็แค่ต่อ Wi-Fi นะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ถึง 7 ชั่วโมงกว่าๆด้วยกัน โอ้โห ผมพูดเลย เฮ้ย โน้ตบุ๊ก 990 กรัม แต่แบตใช้งานได้ 7 ชั่วโมง เฮ้ย เขาทำได้ไง อันนี้คือแบบสุดยอด ต้องยอมเขาจริงๆนะครับ ที่แบบ โอ้โห ใส่ชุด cooling เล็กๆ มา ใส่แบตเตอรี่ใหญ่ๆ มา เครื่องอัปเกรดได้นิดหน่อย อันนี้ผมถือว่าลงตัวมากๆ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test เครื่องนี้กันดูดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
มาเรามาดูสเปคกันดีกว่านะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นตัว Intel Core Ultra 7 258V นะครับ ก็จะเป็นตัว Lunar Lake สิ่งที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีการผลิตแบบ 3 นาโน แล้วก็ตัวค่า TDP ที่แบบ 17 วัตต์เท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเห็นผลการทดสอบเรื่องของการกินแบตเตอรี่ไปแล้วใช่ไหมครับ ที่สามารถใช้งานได้ 7 ชั่วโมงกว่ากันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้มาจากในส่วนของตัว CPU เนี่ยแหละครับที่เขาประหยัดพลังงานมากๆนะครับ แล้วก็ CPU ตัวนี้จะเป็นแบบ 4P Core 4 LP นะครับ แล้วก็มี thread รวมกันทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น 8 thread ด้วยกันนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้รองรับ PCIe 5.0 เรียบร้อย แล้วก็ RAM นะครับ DDR5 32 กิกนะครับ ก็อย่างที่แกะเครื่องให้ดูกันนะครับในส่วนของตัว RAM แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับก็จะเป็นตัว Intel Arc นะครับในรหัส 140V ซึ่งการ์ดจอตัว Arc ตัวนี้ค่อนข้างแรงพอสมควรเดี๋ยวผมจะค่อยพาไปทำการทดสอบกันนะครับ แต่ในส่วนของตัว CPU ที่อยากจะให้ดูครับ Single Thread 723อันนี้คือแรงเทียบเท่า Core Ultra Desktop ได้เลยนะเนี่ย แล้วก็ในส่วนของตัว Multi Thread ครับอยู่ที่ 4,485 แต้มด้วยกันครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวประสิทธิภาพของ CPU นะครับ ทีนี้ลองมาดูในส่วนของตัว SSD กันบ้างครับ เครื่องนี้ใส่มาที่ความจุ1 TB นะครับ Read เนี่ยจะอยู่ที่ 4,993 Write จะอยู่ที่ 3,449 แต่ถ้าสมมุติเราลองดูค่า Random 4K เนี่ยก็เรียกว่ามันเป็น SSD แบบทั่วๆไปแล้วกันความเร็วอยู่แค่ประมาณ 57.04 เมกะไบต์ per sec เท่านั้นนะครับ แต่เรามาลองดูในส่วนของตัวคะแนน CPU อีกนิดนึงนะครับสำหรับ Geekbench 6 นะครับ Single Core จะอยู่ที่ 2,546 แต้มนะครับ และในส่วนของตัว Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 9,112 แต้มด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นประสิทธิภาพของ CPU เครื่องนี้นะครับ ทีนี้ลองดู PC Mark 10 ดีกว่า อันนี้ test ทั้งระบบนะครับ คะแนนจะได้เกิน 6,000 อยู่นะครับ ก็ได้ที่ 6,627 แต้มด้วยกันครับ และในส่วนของตัว Cinebench R23 นะครับ Multi Core ตัวนี้ได้ที่ 7,052 แต้ม แล้วก็ Single Core อยู่ที่ 1,932 แต้มด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัว Cinebench 2024 ครับ Multi Core อยู่ที่ 419 แต้ม Single Core อยู่ที่ 121 แต้ม เรียกได้ว่าคะแนน Single Core โน้ตบุ๊กตัวนี้น่าสนใจมาก เพราะว่า Cinebench 2024 เนี่ยเกิน 100 แต้มนี่ถือว่ายากมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ที่ 121 แต้มด้วยกันครับต่อมามาลองดูโปรแกรมสายทำงานกันบ้างนะครับ อย่างเจ้า V-Ray ตัวนี้นะครับ ได้คะแนนไปที่ 7,384 แต้มครับ และในส่วนของตัว 3D Mark นะครับ Fire Strike เนี่ยได้คะแนนที่ 8,775 แต้ม ในส่วนของตัว Time Spy นะครับได้คะแนน 4,391 แต้ม Night Raid นะครับจะอยู่ที่ 35,557 แต้ม Port Royal นะครับจะอยู่ที่ 2,035 แต้ม Speedway ครับได้ที่ 458 แต้ม และในส่วนของตัว Steel Nomad ครับ 880 แต้ม และลองมาดูในส่วนของตัว CPU Profile นะครับ ในส่วนของตัว Max Thread ทุก core เนี่ยได้ที่ 5,988 แต้มนะครับ แล้วก็ถ้านับเป็นแค่ core เดียวหรือว่า1 thread เนี่ยได้คะแนนที่ 1,165 แต้มเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างแรงมาก เดี๋ยวเราไปลองการตัดต่อกันดูดีกว่าครับ ว่าเครื่องนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มาเรามาต่อกับการทำงานกันบ้างนะครับ ในส่วนของการตัดต่อโปรแกรมตัวนี้นะครับ ลองดูว่าโน้ตบุ๊กบางๆ เบาๆ จอ OLED 2.8K เนี่ย ตัดต่อไหวไหมนะครับ อย่างแรกเลยผมลอง jump แล้ว play jump แล้ว play นะครับ jump แล้ว play ก็เรียกได้ว่ามันสามารถเล่นได้ค่อนข้าง real time นะครับอ่ะ jump แล้ว play นะครับ real time เลย ไม่มีอาการกระตุก ไม่มีอาการสะดุดสำหรับการ preview นะครับ ทีนี้เราจะมาลอง render กันดูนะครับว่ามันไหวหรือเปล่าอ่ะไปครับ เลือกเป็นแบบ Match Source H264 เช่นเคยนะครับ Export จะใช้เวลาเท่าไหร่กับคลิป 4K ที่มีความยาวประมาณ 13 นาทีนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาในการ render เนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมง 37 นาทีด้วยกันนะครับสำหรับคลิป 4K ที่มีความยาวประมาณ 13 นาที ก็ถ้าถามผม render 1 ชั่วโมง 36 1 ชั่วโมง 40 กว่านาทีเนี่ย อันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้นะครับ เพราะอย่าลืมนี่คือโน้ตบุ๊กสายบางเบาที่แบบเอาไว้ทำงานเอกสารเอาไว้ดูหนังฟังเพลงทั่วไปไม่ได้ออกแบบมาไว้สำหรับการตัดต่อ แต่ถ้าเกิดคุณจะต้องตัดต่อจริง ๆ มันก็เอาอยู่ครับ มาลองดูกับเกม Valorant กันดีกว่านะครับ เราจะเล่นแบบ 2K กันไปเลยนะครับ แล้วก็ Graphic Quality ปรับต่ำนะครับ นี่เราก็จะปรับประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาลองดูกัน 130 เฟรมครับ ผมบอกแล้วว่าการ์ดจอ on CPU ของเครื่องนี้ที่เป็นรหัส 140V อ่ะ แรงโคตรแรงเลยนะครับผม แรงแบบแรงมาก คือคุณสามารถเล่นเกมแนว e-sport ได้อะถึงแม้ว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขาอาจจะไม่ได้ทำออกมาเพื่อไว้เล่นเกมก็ตามทีนะครับ แต่การที่มันสามารถเล่นเกมได้อะก็ช่วยการันตีว่าเฮ้ย CPU กับการ์ดจอที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ค่อนข้างแรงนะ เพราะถ้าสมมติมันไม่แรงอ่ะมันก็ไม่สามารถเล่นได้ใช่ไหมครับ ก็เนี่ย100กว่าเฟรม อันนี้คือ 2K นะ 2K ปรับ low ถ้าสมมุติคุณอยากจะปรับแบบ Full HD แล้วก็ Medium หรือ High เนี่ย เครื่องนี้ก็ยังเล่นไหวอยู่นะครับ แม่ชิลจริง ๆ ความร้อนก็ 63 องศาเท่านั้นนะเย็นมากเลยนะโน้ตบุ๊กที่แบบสายบางเบาพกพาทำงาน แต่ว่าอุณหภูมิ 60 กว่าองศาขณะเล่นเกมนี่ก็ถือว่าสุดยอดจริงนะครับ ก็ลองดูเอาแล้วกันสำหรับการเล่นเกมบนเจ้าตัว MSI เครื่องนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว MSI Prestige 13 ตัวนี้ อันนี้ผมต้องบอกตรงๆเลยนะความแรงที่เราเห็นเนี่ยหลายอย่างน่าตกใจ โดยเฉพาะเรื่องของการตัดคลิป 4K ที่ผมไม่เคยคิดว่าโน้ตบุ๊กน้ำหนักไม่ถึง 1 กิโล มันจะสามารถตัดคลิป 4K แบบตัดได้จริงนะครับ แต่ก็จะใช้ระยะเวลาในการ render นานสักนิดนึงเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมแอบชอบเครื่องนี้คือเขาเป็นซีรีส์ที่บอกว่า AI plus Evo ซึ่งมัน AI จริงๆ เขามีในส่วนของตัว NPU นะครับทั้งหมด 47 TOPS ด้วยกัน แล้วก็กำลังประมวลผลรวมเนี่ยจะสูงถึง
115 TOPS นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงมาก แล้วตัวเนี้ยเท่าที่ผมลองเล่นนะครับ อย่างเช่นตัวแอปพลิเคชัน MSI Center ของเขาเนี่ยมีการดีไซน์ใหม่หมดเลยนะทำให้แบบใช้งานง่ายเราสามารถปรับตั้งค่าอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยได้แบบง่ายมากๆสำหรับในส่วนของตัว MSI Center นะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับในส่วนของตัวกล้องนะครับเท่าที่ผมได้ลอง test มา มันจะมีในส่วนของตัว Windows Studio FX 2 นะครับที่เขาเหมือนกับรองรับกับ CPU ตัวนี้เนี่ยมันสามารถวิดีโอคอลนะครับชัดขึ้นนะครับก็คือมันใช้ในส่วนของตัว AI เข้ามาร่วมประมวลผลอันเนี้ยถือว่าดีมากแล้วก็แบบค่อนข้าง love ชอบมากๆนะครับแล้วก็พวกพอร์ตอะไรต่างๆ คือแบบให้มาครบอ่ะ Thunderbolt 4 มีแบบ full function อ่ะคุณสามารถชาร์จแบตได้ อันนี้อีกหนึ่งสิ่งที่แบบผมต้องหยิบให้ดู นี่คือ Adapter ชาร์จเขาครับ เล็กมากนะครับ ใครที่แบบว่าต้องการเล็กกว่านี้ คุณสามารถไปซื้อ Adapter aftermarket ได้ 65 วัตต์ก็สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทำให้มันแบบบางเบาพกพาไปใช้งานข้างนอกได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนราคา อันนี้บอกเลยผมไม่เคยเห็นโน้ตบุ๊กน้ำหนักที่ไม่ถึง 1 กิโลราคาต่ำกว่า 70,000 บาท แต่เครื่องนี้นะครับ เปิดตัวมาที่ 52,990 บาท ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นราคาเปิดตัว มันคือราคากลาง ยังไม่ใช่ราคาขายจริง ราคาขายจริงเท่าที่ผมลองไปสืบเสาะค้นหามาเนี่ย มันเหลืออยู่แค่ประมาณ 44,990 บาท ถือว่าคุณจ่ายนนเนี่ยไม่ถึง 50,000 บาท แต่ได้โน้ตบุ๊กน้ำหนักไม่ถึง 1 กิโล อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็การรับประกันของเขาเนี่ย 2 ปีเลยนะครับ global 1 ปี แล้วก็ภายในไทยอีก 1 ปี รวมกันเป็น 2 ปีด้วยกัน อันนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับใครที่ต้องการโน้ตบุ๊กบางเบาใช้งานได้แรงๆ แบตเตอรี่อึดระดับ 7 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิดแบตหมด คุณก็แค่เอา Adapter ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือเสียบชาร์จเครื่องนี้ได้เลย ก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ